คุณแม่วัย สี่สิบ เปิด สิบ คุณแม่คนดังในวงการบันเทิงมีลูกตอนอายุเลข สี่ เรียกได้ว่าอายุเข้าหลักเลข สี่ แล้วก็ไม่หวั่นร่างกายแข็งแรง แต่กว่าจะมีได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับคุณแม่เหล่านี้ จะมีใครกันบ้างนั้นเราไปรับชมกันได้เลยจ้า คนที่ สิบ บุ๋มปนัดดาสำหรับพิธีกรสาวคนดังที่ล่าสุดประกาศข่าวดีให้แฟนๆได้รับทราบ เมื่อเจ้าตัวประกาศข่าวดีว่าเป็นคุณแม่ลูกสามในวัย สี่สิบแปด ที่กำลังตั้งท้องได้ ห้า เดือนแล้ว เรียกได้ว่าร่างกายของแม่บุ๋มปนัดดานั้นแข็งแรงแบบสุดๆ พร้อมกับบอกเหตุผลที่มีลูกคนที่สามไว้ว่า ลูกคนนี้เธอและสามีตั้งใจปรึกษาคุณหมอเพื่อทำลูกเพราะว่าอายุมากแล้ว ทุกอย่างผ่านขั้นตอนของคุณหมอที่ตรวจสอบเป็นอย่างดี รวมถึงคุณสามีเองก็ดูแลอย่างดีด้วยเช่นกัน ไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วก็ติดแต่ก็สู้กันอยู่หลายรอบอยู่เหมือนกัน คุยกับสามีตลอดว่าถ้าเราเกิดเป็นอะไรขึ้นมา น้องอเล็กซ์จะได้มีเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกัน เพราะว่าพี่ๆก็เข้ามาหาลัยกันหมดแล้ว อย่างน้อยเขาก็ต้องมีอีกคนได้คุยได้ปรึกษา มีพี่น้องดูแลกันและกัน ซึ่งท้องครั้งนี้ก็จะเป็นท้องครั้งสุดท้ายแล้ว เพราะว่าอายุมากขึ้น ส่วนกำหนดคลอดก็จะเป็นช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน ส่วนหนูน้อยคนนี้ก็ได้รับของขวัญเป็นบ้านสวนสี่ไร่ที่ย่านคลองเก้า คนที่ เก้า ยุ้ยจีรนันท์ฝ่าฟันทุกอุปสรรคในการพยายามมีลูกน้อยคนแรก สานฝันกลายเป็นคุณแม่ป้ายแดงแบบเต็มตัว ในช่วงสมัยที่กำลังจะมีหนูน้อยก็ได้พักงานแบบยาวๆ เพื่อตั้งใจที่จะสร้างครอบครัว โดยพึ่งพาทางวิทยาศาสตร์ใช้เวลากว่า สอง ปีถึงจะมีหนูน้อยคนนี้ จนตอนนี้น้องพราวตะวันก็ได้ลืมตาดูโลก ทำเอาคุณแม่ยุ้ยและพ่อทันมีอาการเหินลูกแบบสุดๆ แถมใน ไอ จี ของคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้ก็จะมีแต่ภาพลูกสาวเต็มไปหมด ก็เพราะว่าลูกสาวน่ารักขนาดนี้ งานนี้จะไม่ให้พ่อแม่เห่อยังไงไหว คนที่ แปด จุ๋ยวรัทยา ใช้ความพยายามอย่างมาก ซึ่งกว่าจะมีหนูน้อยอย่างพีเจมาเป็นรอยยิ้มเติมเต็มคำว่าครอบครัวให้สมบูรณ์ ต้องใช้ความพยายามอย่างหนักมาก แต่ล่าสุดก็ได้ประกาศข่าวดีว่ากำลังจะมีเบบีน้อยคนที่สองในวัย สี่สิบเอ็ด โดยได้เปิดเผยว่าหนูน้อยคนนี้เป็นอะไรที่ปาฏิหาริย์มาก เพราะว่าโอกาสน้อย แต่สุดท้ายแล้วก็ได้อย่างที่หวัง งานนี้พี่พีเจก็เตรียมกลายเป็นพี่ชายแบบเต็มตัว ก็จะได้มีเพื่อนเล่นรุ่นราวคราวเดียวกันไม่เหงาแล้ว คนที่ เจ็ด นิวนภัสสร หลังจากที่แต่งงานกับสามีมานาน แต่ก็ยังไม่มีทายาทให้ลุ้น เพราะว่าทั้งคู่ปฏิบัติการปั๊มทายาทมาสักพักใหญ่ แต่ก็ยังไม่มีวี่แวว และในเวลาต่อมาก็ได้มีการประกาศข่าวดีว่ามีเบบีน้อยคนแรกแล้ว ในช่วงที่คุณแม่อายุ สี่สิบ ต้นๆ จนตอนนี้น้องสเปซก็ได้ลืมตาดูโลก เป็นของขวัญที่ดีที่สุดให้กับคุณพ่อคุณแม่ ได้เติมเต็มรอยยิ้มและความสุขกันเลยทีเดียว คนที่ หก ชมพู่อารยา ซุปตาตัวแม่ที่ปัจจุบันแม่ชมได้ปิดอู่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยลูกคนที่สามอย่างน้องแอบิเกล แม่ชมก็ได้ตั้งท้องตอนอายุประมาณ สี่สิบ ต้นๆ บอกเลยว่าแม่ชมแข็งแรงแบบสุดๆ ซึ่งก็เป็นของขวัญที่มีค่ามากที่สุดอย่างหนึ่ง และกว่าจะได้ลูกสาวมาก็ใช้ความพยายามอย่างมาก ซึ่งแม่ชมก็ได้เล่าว่าพยายามมีลูกสาวมาโดยตลอด แต่บ้านนี้ก็ได้แต่ลูกชาย พอได้ผู้หญิงมาก็เฟล จนได้น้องเกลมาเป็นไข่ตอนอายุประมาณ สี่สิบ แล้ว เรียกได้ว่าเป็นความปรารถนาของแม่ชมที่อยากจะมีลูกสาว ซึ่งปัจจุบันลู ลูกๆทั้งสามคนของแม่ชมก็กลายเป็นขวัญใจพี่ป้าน้าอาไปเป็นที่เรียบร้อยโดนตกเข้าด้อมกันเพียบล่าสุดก็ยังทำเอานักร้องสาวอย่างลิซ่ายอมสยบในความน่ารักของน้องเกลไปเลย คนที่ห้าอ้อนลัคนาศิลปินชื่อดังแห่งยุค เก้าสิบ จากที่ก่อนหน้านี้ก็ได้มีเบบีน้อยคนแรกลืมตาดูโลกในเวลาต่อมาเจ้าตัวก็ได้ประกาศข่าวดีว่ามีลูกคนที่สองแล้วในช่วงนั้นคุณแม่ก็อายุประมาณ สี่สิบ ต้นๆตอนรับสำหรับสมาชิกใหม่ตัวน้อยๆหลังจากที่รอคอยมานานเป็นเดือนในที่สุดก็ได้เจอลูกชายเป็นครั้งแรกอย่างน้องเลตันจำมั่มและก็น่ารักมากบอกเลยว่าชีวิตตอนนี้ของคุณแม่มีลูกสองแล้วแต่ก็แฮปปี้มาก คนที่สี่อ๋อมสกาวใจเรียกได้ว่าหลังจากที่แต่งงานก็ปล่อยตามธรรมชาติมานานหลายปีแต่น้องก็ยังไม่มาซึ่งกว่าจะมีลูกก็ใช้เวลานานอยู่พอสมควรพึ่งพาทั้งทางวิทยาศาสตร์เข้าช่วยแต่เนื่องด้วยสุขภาพหลังจากที่ได้ตัดสินใจไปหาคุณหมอเพื่อเตรียมร่างกายแต่กลับมีสิ่งที่เซอร์ไพรส์มากกว่าซึ่งนั่นก็คือการได้น้องจอมทัพมาโดยไม่รู้ตัวซึ่งในตอนนั้นแม่อ๋อมก็มีน้องตอนอายุสี่สิบแล้ว คนที่สามวิกกี้สุนิสานักแสดงสาวที่ชีวิตตอนนี้แฮปปี้มากๆโดยก่อนหน้านี้สาววิกกี้เธอก็ได้มีลูกชายคนที่สองอย่างน้องไทเลอร์ในตอนช่วงวัยสี่สิบต้นๆโดยเธอนั้นก็ได้เผยโมเมนต์ความเป็นแม่ตอนวันเกิดอายุสี่สิบปีที่วันเกิดปีนั้นเธอได้ของขวัญสุดพิเศษมาแถมปัจจุบันตอนนี้ก็กลายเป็นครอบครัวที่อบอุ่นสี่คนพ่อแม่ลูกหมดสิทธิ์มีการมีลูกเพิ่มเพราะว่าสามีใจดียอมปิดอู่ให้กับภรรยาคนสวยเป็นของขวัญวันครบรอบแต่งงานอีกด้วย คนที่สองน้ำฝนกุลณัฐเป็นคุณแม่ลูกสองแล้วซึ่งหลังจากที่มีทายาทคนแรกอย่างน้องทาเลียลูกสาววัยหกขวบแถมโตมาก็สวยเหมือนคุณแม่มากจากนั้นก็ได้ประกาศข่าวดีว่าได้ตั้งท้องลูกคนที่สองชื่อว่าน้องเจคอบเป็นลูกชายมาเป็นโซ่ทองของใจเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคนแน่นอนว่าวิถีคุณแม่ลูกอ่อนนั้นไม่ง่ายเลยบวกกับอายุในช่วงนั้นของคุณแม่ที่มีเบบีน้อยช่วงอายุประมาณสี่สิบหกปีแต่คุณแม่นั้นก็แข็งแรงและก็ยังให้กำเนิดลูกชายได้อย่างปลอดภัย คนที่หนึ่งออยอติพรภรรยาสาวคนสวยของบีมกวีคุณแม่ของน้องทีและน้องพีหลังจากที่มีโซ่ทองของใจออกมาแล้วถึงสองคนงานนี้ก็ถึงคิวของสองฝาแฝดสาวที่คุณแม่อุ้มท้องตอนอายุประมาณสี่สิบสามต้องบอกเลยว่าออร่าคนท้องมันดีอย่างนี้นี่เองออร่าผิวเปล่งปลั่งไม่เหมือนกับคนอายุสี่สิบสามเลยแถมการมีลูกสาวอีกสองคนและตั้งชื่อสุดแสนจะน่ารักอย่างน้องไอวาและน้องอัญญาที่มาเพิ่มความคื้นเคงจนตอนนี้ก็กลายเป็นครอบครัวใหญ่แถมลูกๆบ้านนี้ก็ยิ่งโตยิ่งฉายแววความน่ารักอีกด้วย